ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับผม ก็วันนี้นะครับ จะมีสินค้าเข้ามานะครับ มีแต่เน้น power เลยนะครับ วันนี้นะครับ เข้ามารวมๆราวๆประมาณ สิบสี่ แท่นนะครับ ครับ เดี๋ยวผมพามาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับผม โอ้ นู่นครับผม เห็นไหมครับ เต็มเลยครับพี่น้อง นะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ power เต็มละอะไรเลยครับนี่ นี่ครับผม มีแต่ของสวยๆนะครับ นี่ครับ นี่เลยครับผม มีแร็ก มีเครื่องปรุง อี คิว เยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็น ทาดา เอ็น พี อี ซี สามพันหก กับ ซี สองพันสอง ครับผม แล้วก็ power อันนี้อะไรเนาะนี่ อันนี้ power ประกอบครับ นี่ครับ หม้อใหญ่ๆครับตัวนี้นะครับผม เดี๋ยว พามาดูคร่าวๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็น power หน้าลายนะครับ นี่หน้าลายครับผม เดี๋ยวผมจะมาแจ้งราคาอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ให้ดู พี่น้องคร่าวๆก่อนนะครับ ท่านไหนที่เร่งด่วนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผม นี่ครับ power สวยๆครับพี่น้อง นี่ครับ สวยๆครับ power สวยๆครับ นู่นครับ เห็นไหมครับพี่น้อง อยู่ข้างในแร็กก็มีนะครับนะ นี่ครับในแร็กเราก็มีนะครับผม นู่นครับ เครื่องปรุงเยอะแยะเลยนะครับ พี่น้อง อันไหนที่หาอยู่นะครับ จัดเลยครับพี่น้องเอ้ยนะครับ สวยๆครับ นี่ครับ ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ผมเอามาให้ชมคร่าวๆก่อนนะครับ ผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ แร็กแร็กสวยๆครับ แร็กสวยๆนะครับ นี่ครับ แร็กสวยๆเลยนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่ครับ ก็จัดเลยครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ผม ท่านไหนที่หาสาวก power อยู่ในขณะนี้นะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ผม เปิดได้แน่นอนนะครับ ท่านไหนที่หาตู้ลำโพงหรือเป็น power นะครับ เครื่องปรุงต่างๆนะครับ เราที่ร้านเรามาเลยนะครับ ตู้เบสสิบห้านิ้วเราก็มีครับ เดี๋ยวผมพามาชมตู้เบสสิบห้านิ้วคร่าวๆดูว่ามันสวยไหมครับ สวยขนาดไหนนะครับ มือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ สวยเลยครับผม นี่ครับผมสวยๆเลยครับ ตู้เบสสิบห้านิ้วเป็นตู้เบสมือหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับผม นี่ครับ รุ่นนี้เป็น อาร์ ยู เค สิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ขายไปละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ราคานี้เลยนะครับผม ไม่มีลดนะครับ ได้ราคานี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ท่านไหนที่สนใจนะครับ จัดเลยครับพี่น้องครับผม ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่ครับ เป็นตู้ ตู้โทโบสิบห้านิ้วนะครับ นี่ครับสวยๆครับพี่น้องครับผมท่านในที่หาอยู่จัดรถครับผม จะเป็นตู้อันนี้เข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับนี่ นี่ครับเป็นตู้ พี เอส สิบห้าเอ่อสิบสอง นิ้วนะครับขออภัยครับตู้ พี เอส สิบสอง นิ้วครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผม นี่ครับสวยๆนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับก็จัดเลยครับผม นี่ครับสวยๆตามนี้เลยนะครับนี่ครับ ดูสวยๆเลยนะครับผม นี่ครับ โอเคครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับฝากติดตาม ช่องลัก Electronic Channel ด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็เอามาให้ชมคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บของแล้วก็เดี๋ยวจะไล่ power อีกรอบนึงนะครับไล่ราคาให้พี่น้อง เครื่องเสียงเรานะครับราคาถูกๆเสียบดักแน่นอนครับผมก็วันนี้โอเคครับสวัสดีครับ